รัสเซียเริ่มมีทรงว่าเศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้สงคราม อาจจะไม่ได้รอดไปง่ายๆ เหมือนอย่างที่เคยเป็นมา รัสเซียเปิดฉากสู้รบกับประเทศยูเครนมาตอนนี้ก็จะ สาม ปีแล้ว เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอยู่ภายใต้สงครามแบบเต็มตัว แล้วก็เป็นประเทศที่เกือบจะโดนโดดเดี่ยวแบบเต็มตัวด้วยเช่นกัน จากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาแบบสุดอลังการ แต่ที่ผ่านมาด้วยความที่รัสเซียสามารถมีรายได้จากการขายพลังงานเหลือเฟือ ทำให้รายได้จากการขายพลังงานของรัสเซียนั้น เมื่อดูตัวเลขแล้วแทบจะไม่ตกลงเลยจากตอนก่อนเกิดสงคราม แต่คำถามก็คือนี่ผ่านมา สาม ปีแล้วที่รัสเซียดำเนินเศรษฐกิจอยู่ภายใต้สงคราม ตอนนี้เศรษฐกิจของรัสเซียจะยังดีอยู่ไหม จะยังมีเงินเข้ามาให้รัสเซียทำสงครามต่อได้อยู่หรือไม่ได้ เพราะถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจของรัสเซียตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสุขภาพเศรษฐกิจของรัสเซียจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น เริ่มจากเงินเฟ้อของรัสเซียก่อนเลยตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าสูงค่าเงินรัสเซียตอนนี้ก็อ่อนลงไปมาก อยู่ที่ หนึ่ง รูเบิลไม่ถึง หนึ่ง เซนต์แล้ว ค่าเงินรูเบิลร่วงลงมาตั้งแต่ก่อนสงครามมาถึงตอนนี้คือหายไป หนึ่งส่วนสี่ เรียบร้อย ส่วนเหตุผลที่ทำให้ค่าเงินรูเบิลมันร่วงลงมามากขนาดนี้ก็เป็นเพราะเงินเฟ้อ หรือเป็นเพราะการพิมพ์เงิน หรืออัดเงินเข้าระบบแบบมหาศาลนั่นแหละ เพราะรู้ไหมคะว่ารัสเซียเนี่ยมีการปล่อยเงินกู้ที่เรียกว่า Easy Credit ปล่อยเงินกู้ง่ายๆให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าเพื่อการทำสงคราม ซี อาร์ บี ธนาคารกลางของรัสเซียรายงานว่าตอนนี้มียอดหนี้อยู่ในระบบธุรกิจของรัสเซียมากถึง แปดสิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านรูเบิล หรือประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตัวเลขนี้เป็นยอดหนี้ในระบบธุรกิจของรัสเซียที่มากขึ้นกว่าตอนก่อนเกิดสงครามถึง สาม เท่าและหนี้ของรัสเซียมันก็ไม่ได้มีแค่นี้ มันยังมีอีกยอดหนึ่งค่ะที่เรียกว่าหนี้นอกงบประมาณ off budget funding เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่รัสเซียบุกโจมตียูเครนอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้อนุมัติกฎหมายเงินทุนนอกงบประมาณหรือว่า off budget funding แบบเงียบๆ เพื่อที่จะทำให้มีการเพิ่มวงเงินกู้เพื่อเอาไปทำสงครามค่ะ ซึ่งเงินกู้นอกงบประมาณเนี้ยทำให้หนี้ในภาคธุรกิจของรัสเซียขยายตัวเพิ่มขึ้นแบบ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูจากกราฟนี้นะคะ เราจะเห็นว่ายอดหนี้เนี่ยตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงตอนนี้ เป็นยอดหนี้ที่เพิ่มขึ้นมากถึง สี่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านล้านรูเบิล คิดเป็น สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รัสเซีย ซึ่งหนี้เยอะก็ว่าแย่อยู่แล้ว แต่ที่แย่กว่าหนี้เยอะอีกก็คือ ดอกก็เยอะด้วยค่ะ ดอกเบี้ยนโยบายของรัสเซียตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้บรรดาบริษัทที่ได้รับการปล่อยเงินกู้แบบง่ายๆ easy credit ไปตอนนั้นเนี่ยเขาให้กู้ตอนที่ดอกเบี้ยนโยบายของรัสเซียอยู่แถวๆ เจ็ด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สาม เท่านอกจากนี้รายได้หลักของรัสเซียที่เป็นเงินที่ได้มาจากการขายพลังงานของรัสเซียนะคะ ยังมีแนวโน้มว่า จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่า World Bank คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันโลกในปี สองพันยี่สิบห้า มันจะลดลง เนื่องจาก โอเปก ค่ะ เขาจะกลับมาผลิต supply น้ำมันเพิ่มละ ทำให้ supply น้ำมันในโลกมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ บวกกับโดนัลด์ทรัมป์ยังมีนโยบายที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นฐานการผลิตน้ำมันโลกก็คือจะผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก บวกกันก็จะไปกดดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันลดลง แถมเมื่อมองไปที่ประเทศจีนค่ะ แนวโน้มเศรษฐกิจประเทศจีนตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยจะทำให้ความต้องการใช้น้ำมันในประเทศจีน ซึ่งเป็นลูกค้า number one ของรัสเซียตอนนี้นะ ลดลง รวมๆแล้วเนี่ยราคาน้ำมันโลกลดลง ก็จะทำให้รายได้ของรัสเซียลดลงด้วย นั่นหมายความว่าสินค้าหลักของรัสเซียจะขายได้ถูกลง รายได้ลดลง ค่าเงินลดลง เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น แรงกดดันเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจก็ถูกกดดันมากขึ้น แต่สงครามยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ก็ต้องมาดูกันนะคะว่ารัสเซียจะยังมีเศรษฐกิจที่ดีพอที่จะสู้รบต่อไปหรือไม่ ติดตามเรื่องราวการเงินกับไซได้ที่ MoneyTeller และอย่าลืมกดติดตามกรุงเทพธุรกิจไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ